RatchaburiFC บุกไปเอาชนะอยุธยายูไนเต็ด สาม ประตูต่อ หนึ่ง ถึงถิ่นอยุธยาสเตเดียม ในฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบเอ็ด วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เกมนี้มีแฟนบอลราชบุรีตามไปเชียร์ทีมรักอย่างมากมาย เพราะระยะทางไม่ไกล และอยุธยามีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง แล้ว RatchaburiFC ก็ไม่ได้ทำให้เหล่าสาวกราชันมังกรที่ตามมาให้กำลังใจต้องผิดหวัง โดยราชบุรีได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ในนาทีที่ สามสิบเอ็ด จากการโขกจอจอของโจนาธานเข็มดี ซึ่งลูกนี้เป็นประตูแรกของส้มเช้งในฤดูกาลนี้ด้วย ครึ่งหลัง ราชบุรีมาบวกเพิ่มได้อีกหนึ่งประตูในนาทีที่ หกสิบเอ็ด จากความผิดพลาดของนายทวารเจ้าถิ่น สกัดบอลออกมาเข้าทาง โดนเอ็นจิว่ายิงไกลสวนตัวเข้าไป ราชบุรีนำ สองศูนย์ จากนั้นนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ราชบุรีสวนกลับ และได้ประตูนำห่าง สามต่อศูนย์ จากเปโดตาน่าช่วงทดเวลาเจ็บ อยุธยาได้ประตูตีตื้น หนึ่งต่อสาม จากจุดโทษ แต่ก็ไม่ทันการ จบเกมราชบุรีบุกไปเอาชนะอยุธยาถึงถิ่น สาม ประตูต่อ หนึ่ง ขยับขึ้นเป็นอันดับ สอง ของตารางไทยลีก ก่อนพักเบรกฟีฟ่าเดย์ หลังกลับจากพักเบรก ราชบุรีจะเปิดราชบุรีสเตเดียม พบ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที